สวัสดีค่ะมาใหม่แล้วค่ะตะกี้สัญญาณเน็ต หลุดไปนะคะกลับเข้ามาใหม่นะคะยังมืดอยู่หรือเปล่าเอ่ยครูนูเปลี่ยนมุมแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะขอเช็ค ยังมืดอยู่ <laughs> อ่าพอดีนะคะแสงไฟตรงนี้ครูนูดูอีกเครื่องนึงมันแจ่มนะคะแต่ว่าเครื่องนี้มืดมากๆเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราให้ความรู้กันในวันนี้ก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวครูครูนูจะต้องหาแสงไฟมาเพิ่มแล้วล่ะค่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะเอาเนื้อหากันไว้ก่อนนะคะวันนี้นะคะครูนูมาในหัวข้อที่ว่านะคะ จงมองให้ไกลและไปให้ถึงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เสียงชัดก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงต้อง เราจะได้รู้นะคะเพราะว่าแสงไฟตรงนี้มันไม่พอจะต้องเพิ่มแสงไฟนะคะ ด้านหลังก็มืดมาอีกแนวหนึ่งเนาะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ คนเราทุกคนนะคะ อยากที่จะเห็นมองเห็นอนาคตหรือว่ามองเห็นจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายของเรานะคะ เราหลายคนนะคะเคยได้ยินมานะคะว่า ภาพในจินตนาการนะคะเป็นจะเป็นความจริงนะถ้า เหมือนกับว่าถ้าเรามีจินตนาการนะคะแล้ว ภาพที่เราได้เห็นในจินตนาการนั้นนะคะมันจะเป็นจริง คุณเชื่อแบบนี้ไหมคะ เมื่อก่อนครูนูไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยค่ะเหมือนแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าภาพที่เราเคยจินตนาการไว้นั้นนะคะมัน คงไม่มีทางที่จะเป็นจริงหรอกส่วนใหญ่เราจะคิดกันแบบนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะวันนี้ครูนูอาจจะแสงไฟมืดหน่อยนึงนะคะไม่หน่อยเลยล่ะค่ะมืดเยอะเลย <laughs> พอดีอยากรู้ว่ามุมไหนที่มันจะแสงไฟพอดีนะคะพอดู ทีนี้มันมืดแล้วไม่เป็นไรวันนี้เราก็ดูกันแบบมืดๆไปก่อนนะคะแต่ว่าในเมื่อเรามีแสงสว่างอยู่ในตัวนะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนจะเห็นแสงสว่างในไตในตัวครูนูแน่นอนค่ะ วันนี้การที่จินตนาการนะคะจะสามารถทำให้เรานะคะเป็นความจริงในสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราจินตนาการมันไว้นั้นนะคะมันเป็นสูตรที่คนสำเร็จทุกคนเขาทำกันค่ะ คนสำเร็จระดับโลกระดับโลก <laughs> ภาพมืดแล้วยังมาพูดผิดอีกเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้ววันนี้เราจงรู้ไว้เลยค่ะว่าคนสำคัญหรือว่าคนสำเร็จระดับโลกนั้นเขาใช้การจินตนาการภาพนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าการจินตนาภาพนั้นนะคะจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนสิ่งทำให้เขาไปข้างหน้านะคะขับเคลื่อนพลังใจขับเคลื่อนแรงใจนะคะถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะ จินตนาการภาพล่วงหน้าได้เลยนะคะ และใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนครูนูค่ะที่ไม่เคยรู้ว่าการที่เราจินตนาการภาพวันข้างหน้าของเรานั้นเราจะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะคะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าไม่ได้เข้ามาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จแล้วนะคะมักจะมีการผิดพลาดและล้มเหลวในการใช้ชีวิตค่ะแต่วันนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะพอได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะครูนูรู้สึกขอบคุณและรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้มารับรู้เรื่องนี้นะคะ พอเรารู้เรื่องนี้เรารู้เลยว่าต่อไปนี้เราจะต้องมองการไกลและไปให้ถึงค่ะเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนหนึ่งครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยคิดเคยฝันเรื่องที่เหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราฝันเรื่องที่มันใหญ่เกินตัวแล้วพอเราฝันเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราฝันนั้นมันจะเป็นจริงได้แน่นอนเพียงแค่ให้เราคิดถึงมันซ้ำๆนะคะพอเมื่อก่อนเรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันเหมือนดูใหญ่เกินตัวเพราะว่าคนรอบตัวเราเขาไม่เคยได้ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะความฝันจินตนาการนั้นมันก็หายไป กับ สิ่งที่เรา เหมือนว่าเราไม่มีคิดว่ามันคงเป็นไปได้ก็คือหายแวบไปกับตาเลยใช่ไหมคะแต่วันนี้นะคะจงรู้ไว้เลยค่ะว่าการที่คุณจินตนาการภาพนั้นนะคะมันจะสามารถให้ ความฝันคุณเป็นจริงได้แน่นอนค่ะ การจินตนาการภาพนะคะมันคือการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตคุณนั่นเองค่ะวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตแล้วหรือยังนะคะ เพราะคนสำเร็จทุกคนที่เขาไปถึงเป้าหมายได้นั้นเพราะเขามีภาพจินตนาการภาพมองการไกลนะคะอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ ครูนูได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ลมหายใจของความสำเร็จนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยิ่งได้รู้เรื่องความสำเร็จแล้วรู้ว่าความสำเร็จที่เราเคยได้รับมานั้นนะคะเมื่อก่อนเรามองข้ามค่ะแต่วันนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่เชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะคะว่า วันนี้นะคะเรายังมีภาพความสำเร็จที่เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะมันสำเร็จได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเราจินตนาการภาพวันข้างหน้านะคะชัดเจนนะคะ เราจะเป็นแบบนั้นแน่นอนค่ะทุกคนสำเร็จนะคะเขาจะจินตนาการภาพอีกห้าปีข้างหน้าหรือว่า อย่างว่าอย่างครูนูเองนะคะตอนนี้เราอยากจะมีชีวิตแบบไหนครูนูก็เริ่มที่จะวาดภาพแล้วค่ะ แต่เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลยใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงเราก็ปล่อยชีวิตของเราไปวันๆเพราะเราไม่รู้ว่าจะ ต่อไปวันข้างหน้าชีวิตเป็นแบบไหนก็ปล่อยมันไปแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในชีวิตนะคะครูนูก็ปล่อยมันไปแบบนั้นพอถึงวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะพาชีวิตไปต่อแบบไหนใช่ไหมคะแต่โคตรโชคดีนะคะที่ได้มาเจอโลกออนไลน์ค่ะรู้ว่าคนสำเร็จทุกคนนะคะเขาจะคิดถึงเลยค่ะว่าหน้าตาความสำเร็จ ใบหน้าของเขานะคะเขาจะเป็นแบบไหนในอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าเลยนะคะเขาจะคิดไว้ล่วงหน้าเลยนะคะว่าเขาจะเป็นใครนะคะเขาจะอยู่ในจุดจุดนั้นกับใครเขาจะยืนบนพื้นที่แบบไหนนะคะเขาอยากจะทำอะไรฉะนั้นวันนี้เราก็สามารถวาดภาพฝันของเราให้ชัดเจนขึ้นทุกๆวันค่ะ แรกๆไม่มีใครที่จะวาดภาพได้ชัดเจนเพราะคนสำเร็จทุกคนก็บอกแล้วนะคะว่าทุกอย่างเริ่มได้จากการฝึกฝนค่ะ ครูนูได้ไปอ่านหนังสือนะคะลมหายใจของความสำเร็จนะคะมันทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะยิ่งมี พลังนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชน้องมนขอบคุณมากนะคะวันนี้ครูนูอาจจะมาในความมืด <laughs> แสงสว่างในความมืดนะคะพอดีแสงไฟไม่พอลองเปลี่ยนมุมดูค่ะน้องมน แต่ว่าแสงไฟไม่พอนะคะพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนมุมใหม่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูนูได้ไปอ่านหนังสือมาใช่ไหมคะและทีนี้เราเคยรู้จัก เจ้าของหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะ ตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีแล้วแต่ก่อนที่เขาจะเป็นมหาเศรษฐีได้นั้นนะคะเขาเป็นคนหนึ่งค่ะที่แยกนะคะกับสามีนะคะหย่าร้างกับสามีและก็ต้อง แบบใช้ชีวิตอยู่ลำพังเลี้ยงลูกโดยลำพังนะคะและเธอก็ไม่รู้ที่จะทำยังไงใช่ไหมคะเธอก็ไปนั่งเขียนหนังสือนะคะเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งค่ะที่ชอบเขียนหนังสือและเขามีความฝันและมีภาพฝันที่ชัดเจนคือเขาบอกว่าวันหนึ่งสักวันหนึ่ง อ๋อขอบคุณค่ะน้องมนสักวันหนึ่งนะคะ เจ เค Rowling นะคะเธอฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ในวันที่เธอคิด แบบนี้นะคะเธอยังไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งเงินซื้อนมให้ลูกก็ยังไม่มีเลยค่ะ แต่วันนี้เราคนหนึ่งนะคะก็ยังมีเงินมีทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะเราสามารถวาดภาพฝันของเราได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมน น้องมนก็เก่งนะคะทุกคนมีความเก่งในตัวค่ะพอเรารู้ว่าเราเก่งเราก็จะรู้ว่าเราสามารถเก่งได้อีกใช่ไหมคะอืมนะมาเล่าเรื่องของ เจ เค Rowling ต่อเนาะทีนี้เธอก็ไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อนมให้ลูกนะคะก็มาเขียนหนังสือนะคะอยู่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งเขียนเป็นกี่ปีเกือบสิบปีนะคะ สวัสดีค่ะครูน้องอิ๋วขอบคุณมากนะคะวันนี้มาส่งพลังใจให้กันนะคะเธอเขียนหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะเขียนไปเสนอให้กับสำนักพิมพ์ไหนก็ตามไม่มีใคร รับของเธอเลยค่ะมีแต่คนปฏิเสธแต่เธอยังมีความเชื่อมั่นนะคะว่าเธอจะต้องเป็นนักเขียนที่โด่งดังระดับโลกและหนังสือของเธอจะต้องขายดีที่สุดในโลกนะคะ ถึงแม้วันนั้นนะคะจะมีคนที่ปฏิเสธเธอเยอะแยะมากมายนะคะขนลุกเลยใช่ไหมคะคุณนูเองก็ขนลุกค่ะพอคุณนูได้อ่านเรื่องนี้คุณนูเลยรู้เลยค่ะว่าถ้าเราสร้างภาพภาพฝันชัดเจนเราจะเป็นเหมือน เจ เค โรลลิงแน่นอนค่ะ พอเธอนำเรื่องราวของเธอไปเสนอให้สำนักพิมพ์ไหนก็ตามนะคะไม่มีใครรับเธอเลยก็ตามเรื่องของเธอเลยค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีใครสนใจเลยนะคะเธอก็ยังมุ่งมั่นเขียนมันต่อไปค่ะทั้งๆที่เธอไม่มีเงินเลยนะคะเธอก็ยังคิดและฝันนะคะที่ว่าเธอจะต้องสำเร็จนะคะ พอไม่นานนะคะเธอความมุ่งมั่นและภาพฝันที่ชัดเจนนั้นนะคะ มีอยู่นักอาสำนักพิมพ์หนึ่งมาเห็นนะคะ หนังสือที่เธอเขียนและเธอได้รับการตีพิมพ์และหลังจากนั้นเธอก็กลายเป็นมหาเศรษฐีค่ะและทุกคนก็รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ดังโด่งโด่งดังไปทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ วันนี้ถ้าเรารู้เรื่องของผู้หญิงคนนี้นะคะ จะทำเหมือนเธอได้ค่ะอย่างเช่นการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะใช่ไหมคะน้องมนครูนูอ่านครูนูก็ขนลุกค่ะและทำให้ครูนูมีพลังและแรงใจมากๆเลยค่ะ ขนาด เจ เค โรลลิงนะคะเขียนหนังสือสิบกว่าปีค่ะทั้งๆที่ตอนนั้นแยกทางกับสามีเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวแม้กระทั่งเงินซื้อนมก็ไม่มีนะคะนำงานไปเสนอให้ใครก็ไม่มีใครรับเลยค่ะแต่ว่าเธอก็ยังมีความฝันจินตนาการของเธอเป็นสิ่งขับเคลื่อนความหวังของเธอนะคะ ใช่ค่ะน้องมนคุณนูชื่นชอบเรื่องนี้มากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วขนลุกค่ะแล้วก็มีพลังใจขึ้นมาอย่างเยอะแยะมากมายค่ะวันนี้ถ้าเราทำอะไรก็ตามยังมีคนปฏิเสธเรานะคะ เราก็จงมุ่งมั่นทำมันต่อไปค่ะเพราะว่าทุกการกระทำที่เราทำด้วยใจที่ดีนะคะมีจิตตั้งต้นแห่งความดีเหมือน เจ เค โรลลิง ใช่ไหมคะเขามีจิตตั้งต้นแห่งความดีค่ะเขาทำมันต่อไปถึงแม้ว่ามีใครหลายๆคนนะคะที่เหยียดหยามต่อหน้าเธอว่าเธอคงทำไม่ได้หรอกนะคะไม่ว่าจะพูดให้เธอทั้งต่อหน้าและลับหลังว่าไม่มีทางที่ผู้หญิงคนนี้จนๆคนนี้จะโด่งดังได้นะคะเธอก็ไม่สนใจค่ะเธอก็ทำหน้าที่ของเธอต่อไปนะคะเห็นไหมคะว่าการที่เรามุ่งมั่นกับความฝันและสร้างภาพฝันให้ชัดเจนนั้นนะคะมันจะเป็นสิ่งเดียวค่ะที่จะสามารถขับเคลื่อนตัวของเราและใจของเราได้นะคะ ใช่ไหมคะคุณนูก็ชื่นชมผู้หญิงคนนี้มากเมื่อก่อนคุณนูก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ค่ะพอเราได้เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์เราเลยได้รู้จักคนสำคัญเศรษฐีระดับโลกหลายๆคนแล้วเราก็อยากจะรู้เราคนนึงเนาะก็มีความฝันของเราดังนั้นแล้วเราก็จะต้องไปศึกษาข้อมูลส่วนนี้ถ้าเราไม่ยอมไปศึกษาเราจะเป็นคนหนึ่งที่หมดพลังได้ง่ายใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะน้องมน อันนี้แค่ผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมคะ พอเธอสำเร็จระดับโลกแล้วนะคะ เธอเลยนำเรื่องนี้มาส่งต่อเพื่อที่จะส่งเป็นพลังใจให้กับใครหลายๆคนค่ะ ที่อาจจะมีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังในสิ่งที่เรารู้ว่ามันจะต้องเป็นไปได้นะคะ เมื่อก่อนที่เราเป็นเด็กหรือว่าตอนที่เรายังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มาปรับเปลี่ยน mindset ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความฝันแต่ว่ายอมละทิ้งความฝันนั้นไป เพราะเรารู้ว่า ในครอบครัวของเราหรือว่าคนรอบข้างของเรารักๆน้องมนเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คนรอบข้างของเราสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเรา ไม่มีใครที่จะเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก หรือเป็นมหาเศรษฐีได้ ความฝันที่เราเคยชัดเจนมันก็เลยลางเลือนไป จนมันหายวับไปเลยนะคะ แต่วันนี้ในเมื่อเราได้รู้แล้วว่าเศรษฐีระดับโลก บุคคลสำคัญระดับโลกนั้นนะคะ เขาก็เคยมีภาพฝันที่อาจจะยังไม่ชัด แต่เขาก็ฝึกฝนจนมันชัดเจน จนภาพฝันนั้นขับเคลื่อนนะคะ ความสำเร็จเข้ามาใกล้เขานะคะ ถ้าวันนี้เรายังมีภาพชัดเจนทั้งเป้าหมายและทั้งตัวเราจะขยับเข้าหากัน และมันก็จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะน้องมนคุณนูอ่านเรื่องนี้คุณนูขนลุกแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเลยนะคะ เลยอยากจะมาแชร์มาส่งต่อค่ะ จงมองให้ไกลและไปให้ถึงนะคะ บางครั้งแค่เราได้เห็นได้ฟัง แล้วว่าการมองให้ไกลน่ะใช่ แต่ว่าฉันจะไปให้ถึงน่ะมันยากใช่ไหมคะ แต่วันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้ยากเลยขอเพียงแค่ใจเราถึงร่างเราก็ถึงแน่นอนนะคะ ขอบคุณน้องมนมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ เจ เค Rowling นะคะ เป็นต้นแบบความสำเร็จให้กับทุกๆคนค่ะ จากผู้หญิง แยกกับสามีเนาะเลี้ยงลูกตัวเล็กเลี้ยงลูกน้อยคนเดียวไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อนมซื้อข้าวนะคะ แต่ก็สำเร็จเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก ฉะนั้นแล้วเราเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ยังมีต้นทุนเยอะกว่าเขานะคะ เราก็สำเร็จได้เช่นกันค่ะ ขอเพียงแค่เราสร้างเป้าหมายของเราให้ชัดเจน และมุ่งมั่นตั้งใจทำมันนะคะ ไอเรื่องการปฏิเสธนะคะ โดนคนแบบอย่าเหยียดหยามหรือว่าคุณทำไม่ได้หรอกไม่มีแท้ลับหลัง อย่าได้สนใจค่ะ ในวันนี้นะคะ น้องมนเราแค่กลับมาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แค่นั้นนะคะ มันจะทำให้เรานะคะสำเร็จได้ในดังที่ใจเราหวังแน่นอนค่ะนำเรื่องของผู้หญิงคนนี้ไปเป็นพลังแรงใจนะคะ เมื่อก่อนครูนูก็รู้จักแต่ชื่อเขาค่ะ แต่ว่าไม่ได้อ่านประวัติของเขา แต่พอได้อ่านแล้วนะคะ มันทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่มีพลังไฟในตัวเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยค่ะน้องโม อ้าวสัญญาณเน็ตเร็วและแรงมากนะคะสัญญาณเน็ตนะคะขนลุกไปกับคุณนูคุณนูพูดถึงเรื่องผู้หญิงคนนี้ เจ เค Rowling นะคะคุณนูขนลุกตั้งแต่พูดตั้งแต่ตอนต้นจนถึงน้องมนบอกว่าขนลุกนะคะขอให้ทุกๆคนนะคะจงมุ่งมั่นทำเหมือน เจ เค Rowling ค่ะครูนูเองก็เช่นกันนะคะตั้งแต่วินาทีนี้ที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะไฟในตัวนะคะ คุกรุ่นขึ้นแบบ ร้อนแรงมาก <laughs> ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้นะคะมันสำเร็จแน่นอนค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะน้องมนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะสัญญาณเน็ตขัดจังหวะนิดนึงเพราะคลื่น นะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งชมสดและก็ย้อนหลังนะคะ ทุกคนสำเร็จได้แน่นอนเพียงแต่ตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนมองภาพนั้นให้ชัดนะคะคุณจะมองให้ไกลคุณจงมองให้ไกลและไปให้ถึงมันค่ะเมื่อใจเราถึงร่างเราก็ถึงเช่นกันนะคะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงให้เรานะคะไม่ต้องสนใจค่ะเขาจะพูดแบบไหนเขาจะทิ้งความเชื่อจากคุณไปนะคะคุณจงเชื่อมั่นในตัวของคุณเองและกลับมาทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วคุณก็จะบรรลุตามที่คุณต้องการนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะโค้ชน้องมนครูนูก็รักโค้ชน้องมนเช่นกันนะคะเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะนำประวัติผู้หญิงคนนี้นะคะมาเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเราค่ะเราสำเร็จได้แน่นอนขอบคุณมากนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ รักๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ